เอาละครับวันนี้ก็ มาเรียนบาลีเสริมสิบหลักการแต่งบาลีอีกนะครับนะ หลักการแต่งบาลี นะ วันนี้ก็มาเรียนเรื่องหลักการเรียงบทกริยานะครับ บทกริยานี่โดยสรุป นะครับก็มีอยู่สองประเภทคือหนึ่งกริยาในระหว่างหรืออนุกริยานะครับ เป็นกริยาย่อยที่แทรกอยู่ในระหว่างประโยคและในประโยคหนึ่งอาจจะมี กริยาในระหว่างหลายตัวนะครับ ส่วนมากประกอบด้วยตะอันตะมานะ แล้วก็ตูนะแปตูนะปตตวาตวานะปัจจัยนะครับหรือที่เรียกว่าตูนะที่ปัจจัยปัจจัยที่มีตูนะเป็นเบื้องต้นนะครับ ในกิริยากิจนะครับ ปัจจัยทั้งห้าหกตัวนี้แหละครับเป็นปัจจัย เป็นกิริยาในระหว่าง จะประกอบกับกิริยา แล้วก็กับธาตุนะครับก็เป็นกิริยาในระหว่างใช้เป็นกิริยาในระหว่าง แล้วก็กิริยาคุมภาคนะครับ หรือมุขยกิริยาเป็นกิริยาหลักปิดท้ายประโยคนั้นๆนะครับในประโยคหนึ่งหนึ่งเนี่ย ก็อาจจะมีกิริยาชนิดนี้ตัวเดียว หรือแม้บางในบางประโยคอาจจะมีหลายตัวแต่ก็มีเห็น มีให้เห็นไม่บ่อยนักนะครับ กริยาคุมภาคส่วนมากก็จะประกอบด้วยวิภัตติอาขยาต และก็ปัจจัยกิริยากิจคือตะอนิยะตะพะปัจจัยนะครับสามตัวนี้ แต่ก็ไม่ค่อยนิยมมากนักนะครับในกิริยาสองประเภทนี้มีหลักการหลังต่อไปนี้นะครับนะ หลักการ หนึ่งนะครับหลักการเรียงกริยาในระหว่างหรืออนุกริยานะครับ กฎข้อที่หนึ่งก็คือว่าเรียงโดยยึดบทประธานในประโยคเป็นเกณฑ์นะครับ เช่นกก เรียงไว้หลังบทประธานเป็นลำดับเรื่อยไปนะครับ เช่นกุมารโรภควโตสันติกังคันตวาวันทิตวาปิตุสิเนหังปฏิลพิตวาเปนะครับ ก็เรียงไว้เรื่อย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 กิริยาทำอะไรบ้างอะไรบ้างอะไรบ้างเรียงไปนะครับจนจบประโยค ในข้อนี้ก็ บอกว่าพระกุมารไปสำนักของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วแลถวายบังคมกลับได้แล้วซึ่งความรักในพระบิดา นะครับ อันนี้ก็พูดถึงกุมารราหุลกุมารนะครับ ถ้าแปลโดยพยัญชนะก็ว่ากุมารโรนว่าพระกุมารสักขันตวาไปได้ไปแล้วสันนิกังสู่สำนักวันที่ของพระควโตของพระผู้มีพระภาคเจ้า วันทิตวาถวายบังคมแล้วปฏิรพิตวากลับได้แล้วนะครับปิตุสิเนหังซึ่งความรักในบิดานะครับ หรือความสิเนหาในบิดานะครับรักแบบสิเนหานะครับ ก็ต่อไป กฎข้อที่สองข้อขอไข่นะครับเรียงไว้หน้าประประธานนะครับเมื่อก็เมื่อประโยค กฎ เมื่อกี้นี้เรียงไว้หลัง ประธานนะครับแต่อันนี้เรียงไว้หน้าประธาน ส่วนมากจะเป็นบทที่ประกอบด้วยตวาปัจจัยนะครับที่แปลว่าเพราะเว้นคันแล้วนะครับเช่นสุตตวาทิสวาตเปตวากัตตวานิสายะ นะครับพวกนี้จะเรียงไว้ หน้าประธาน มาดูตัวอย่างนะครับอิทังกิละฐานัง ทิสวาตถาคโตเทวทัตตังปภาเชสิ กิละได้ยินว่านะครับ ทิสวาเพราะนี่แปลก่อนประธานเลยนะครับนะ เพราะทอดพระเนตรเห็นฐานะนี้นะครับอิทังฐานังซึ่งฐานะนี้ตถาคโตอันว่าพระตถาคตเจ้า เทวทัตตังจึงยังนะครับพระเทวทัตประภาเสสิให้บรรพชาหรือให้ผนวดนะครับ ก็จะเห็นว่าเรียงไว้หน้า ประธาน ดูตัวอย่างต่อไปนะครับ อาจาริยังเม นิสายะชีวิตังลัทธัง อันว่าชีวิตนะครับชีวิตตังอันว่าชีวิต เมของเรา ไออันเมอันเราลัทธังได้แล้วนิสายะเพราะอาศัย อาจาริยังซึ่งอาจารย์นะครับ ตอนนั้นเมมันไปขวางนิสายะหน่อยนึง แต่ว่าหลักการเรียงเมเนี่ยเอาเรียงไว้ที่สองในประโยคนั้นก็ถูกนะครับ แต่ถ้าจะเรียงใหม่ไม่ไม่ใช้เมใช้ไมหังนี่ก็เอามา เรียงไว้หน้า ชีวิตตังนะครับ เรียงไว้หน้าชีวิตตัง มันก็จะไม่ขวางสัมพันธ์ เพราะอาศัยซึ่งอาจารย์ เราจึงได้ชีวิต แปลอย่างนี้นะครับนะ ต่อไปนะครับตัวอย่างกฎข้อที่สองเรียงโดยยึดกิริยาคุมภาคนะมุขยะกิริยาเป็นเกณฑ์นะครับ มาดูตัวอย่างกันนะครับกเรียงไว้หลังกิริยาคุมภาคในกรณีนะครับที่กิริยาในระหว่างทำหน้าที่พร้อมกับกิริยาคุมภาค หรือเป็นสมานการกิริยานะครับคือกิริยาที่ทำไปพร้อมๆกันนะครับ แต่เป็นกิริยาที่รองลงไปจากกิริยาคุมภาคทั้งนี้เพื่อขยายให้รู้ว่าขณะที่ประธานแสดงอาการนั้นๆนะครับได้ทำอะไรพร้อมไปด้วยนะครับเช่นนะครับมาดูตัวอย่าง มาดูตัวอย่างตัสมิง สมเยสถาเปนะครับวิหรติสักขมัคเคจะโมคขมัคเคจะ ปฏิฐาปยมาโนนะครับ ประโยคนี้ก็แปลว่านะครับพระศาสดา ในสมัยนั้นพระศาสดาทรงประทับอยู่ ทรงสั่งสอนมหาชนให้ตั้งอยู่ในทางสวรรค์และนิพพานนะครับ ก็คือพระองค์ไม่ได้ประทับอยู่เฉยๆนะครับ ก็สั่งสอนประชาชนไปด้วยนะครับก็เป็นกิริเป็นอาการที่ ทำพร้อมกันไปกับ กิริยาใหญ่นะครับ ก็จะเรียงไว้หลัง ก็ประโยคนี้ก็ไม่ค่อยเห็นบ่อยนะครับก็มีก็มีประโยคนี้แหละนะที่ที่เห็นนะครับนะ ต่อไปนะครับคัจฉะตาสังทัตตวา ถ้าเจ้าจงไปให้แก่นางเจ้าจงไปให้แก่นาง ตะวังว่าท่านคัจฉะ ตะวันที่ว่าเจ้าคัจฉะจงไปทัตตวาจงให้ ตาสังแก่นางแก่พวกนางตาสังอิทธินาง นะครับ ข้อขอไข่เรียงไว้หน้าบทกริยาคุมภาคใช้แทนปุริสสรรพนาม เวลาแปลก็ต้องโยกบทประธานขึ้นมานะครับแต่มักจะมีนามศัพท์กำกับไว้ด้วยเสมอนะครับ เรียงไว้หน้าบทกริยาคุมภาคนะครับใช้แทนปุริสสรรพนาม ปุริสสรรพนามบุรุษที่สามนะครับนะ ก็เวลาแปลโยกขึ้นมามีนะมีนามศัพท์ไปดูตัวอย่างนะครับไปดูตัวอย่าง เทวทัตโตกุหิงนิสินโนวาทิโตวาติปุฉันโตนามานัตถินะครับ ชื่ออันว่าบุคคลบุคคลชื่ออันว่าบุคคล ผู้ถามอยู่ บุคคล ชื่อว่าบุคคลผู้ถามอยู่ว่านะครับ อันว่าพระเทวทัตนั่งแล้วที่ไหนยืนแล้วที่ไหน ไม่มีนะครับ ชื่อว่าผู้ถามว่านะครับ พระเทวทัต เถระนั่งหรือยืนที่ไหนดังนี้ยังไม่มีนะครับ ตรงนั้นก็โยกโยกประธานขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็เรียงไว้หน้ากริยาคุมภาคนะครับเรียงไว้หน้ากริยาคุมภาคส่วนมากก็จะเป็นประโยคที่แปลเข้าเลขในนะครับเราจะเห็นอิติอยู่นั้นนะ ถ้าแปลโดยพยัญชนะก็จะแปลว่าปุคโลนว่าบุคคลปุจฉันโตนามะชื่อว่าผู้ถามอยู่ว่านะครับ เทวทัตโตนว่าพระเทวทัตเถระนิสินโนวานั่งแล้ว ทิโตวา หรือว่ายืนแล้วกุหิงณที่ไหนอิติดังนี้นัตถิย่อมไม่มีนะครับ ก็คือไม่มีใครถามถึงท่านเลยนะครับ ประโยคต่อมาก็อหันติวาอหันติวาวทันโตนามะนาอโหสิ ชื่อว่าผู้กล่าวว่าเราหรือว่าเราดังนี้มิได้มีแล้วนะครับ